ทุกคนบรรยากาศดีมากๆ นี่ค่ะ มองบรรยากาศไปรอบๆนะคะ อันนี้เป็นห้างเก็บของนะคะ นี่ แล้วก็มีต้นมะขามเทศอยู่รอบๆด้วย นี่ทุกคนเนยเจอละ เจออีกนี่ค่ะ อุ้ย นี่นี่นี่ ได้อีกแล้ว ทุกคนมาดูใกล้ๆ ทุกคนมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ มะขามเทศฝักแดงๆของเรา ไปเก็บก่อนนะ ชึบ โอ้ย นี่ค่ะ แล้วมาดูกันซิว่าเราจะได้กันกี่ฝัก ทุกคนดูฝักนี้ อ้วนมาก นี่ทุกคน ฝักนี้อ้วนน่ารักมาก ปีนี้ฝักไม่ค่อยใหญ่นะคะ อาจจะเป็นที่ว่าแล้งด้วยทุกคน โอ้น่ารักตะมุตะมิมาก ทุกคนดู อุ๊ย ดูอันนี้สิคะเนี่ย เหมือนถั่วลันเตาเลยทุกคนดู นี่ อันนี้คือถั่วลันเตานะเนี่ย ไม่ใช่มะขามเทศนะคะ น่ารักมาก มาค่ะทุกคนมาดูมาดู โดนเกี่ยวหัว เฮ้ย ทุกคนดึงไม่ออก นี่ อุ้ยได้หลายฝักอยู่นะคะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวเล็กมาเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้กี่ฝัก ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปให้เจ้าตัวเล็กเก็บนะคะอุ้ยทุกคนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเนยก็จะให้เจ้าตัวเล็กเก็บนะ